โอเคครับ เจอกับผมโค้ดแมนเกมเมอร์นะครับ ในเกม Valheim ก็วันนี้มาสอนวิธีการใช้ Ward นะครับ Ward นี่
ทำไม Ward มันเป็น
อันนี้ผมสร้างมาแล้วเป็นชื่อของผม เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้คนในทีมของผมลงชื่อนะครับ
อ๋อได้แล้ว
ก็คือถ้าสมมุติเราสร้างเสร็จแล้วเปิดเลยเนี่ย คนอื่นจะเปิดไม่ได้ แล้วก็ จะไม่สามารถลงชื่อได้นะครับ อันนี้ลองกดลงชื่อได้ไหมครับ กดที่ Ward
ไม่ได้
อ๋อโอเค เปิดกล่องไม่ได้ใช่ไหม โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง
อ่าเปิดกล่องเออ
ลงชื่อก่อน
เออใช่เออใช่เปิดกล่องไม่ได้อ๋อพอปิดเปิดพอปิดเปิดได้
อันนี้ปิดแล้วเดี๋ยวลงชื่อที่ Ward เลยครับ กดที่ Ward โอเค เมื่อกดที่ Ward แล้วมีชื่อเนี่ย
โอเคฮะกดแล้ว
พอเราก็กดเปิดทำงานนะครับ คนในทีมเราก็จะเปิดกล่องได้ เปิดได้เลยครับ เห็นปะเปิดกล่องได้หมด
เปิด เปิดได้ฮะเปิดได้อ๋อเพิ่งรู้ว่าเนี่ยอันเนี้ย
เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้าง Ward แล้วก็ให้เพื่อนมาลงชื่อนะครับ เฉพาะคนที่ได้รับอนุญาตเสร็จแล้ว ถามว่ามันทำลายได้ไหม ทำลายได้นะครับ โดยการทำ damage เดี๋ยวจะเปิดใช้ Ward นะดูนะว่ามันจะทุบโดยใช้ค้อนได้ไหม โดยไม่ทำ damage นะ
โอเค อันนี้เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วครับ ลองทุบได้ไหม โอเค ขึ้นเตือน
แต่ถ้าพังก็ได้ครับ
ทุบไม่ได้ damage ได้นอนได้อยู่แล้ว หาที่แอบดีๆนะครับ ในการสร้าง Ward เพราะว่ามันจะป้องกันได้ดีมาก โอเคนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีสาระหรือมีเทคนิคใหม่ๆ ก็เดี๋ยวมา ทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ